โอ้กิฟสวยต้องร้านนี้เลยนะต้องมาที่ตลาดถนนคนเดิน gift shop 20 บาทครับ
ถ่ายรูปเลยค่ะ โอ้ย แม่ค้านี่กรี๊ดสลบเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
ถ้ามีหนึ่ง
ครับเมื่อนี้คุณพิธานะครับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ ผู้ซอยหาเสียงคณิสรขุริลังพรรคประชาชนเบอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาพี่น้องฮอดถนนคนเดินครับมาหาพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี
ฮะ โอเค ขอบคุณนะครับพี่ขอฝากไว้นะพี่นะ
เอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับพิธาลิมเจริญรัตน์ครับคุณทิมครับมาเยี่ยมมายามพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับ
ฝากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ กล้วยปลูกเองปะ จะได้กล้วยกล้วยไหม
อยากได้กล้วยๆครับ
จะขอแบบกล้วยกล้วยใช่ไหม
ครับคุณทิมครับ
ผมไม่มีกล้วยให้นะมีแต่เขาให้กล้วยผม แล้วตอนเป็นนักการเมืองก็รับไม่ได้ด้วย
พี่หยิบขึ้นมาพี่ไม่กินมันไม่กล้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทรศัพท์ใครเนาะโทรศัพท์ใครครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
โทรศัพท์ใครเอ่ย
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่เอาโทรศัพท์
โอเค รับได้แต่กล้วยประชาชนนะนักการเมืองไม่รับด้วยนะโอเค
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ดีครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เมื่อนี้คุณพิธานะครับคุณทิมคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ผู้ซอยหาเสียงของคณิสรขุริลังนะครับผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีครับ โอเค ฝากไว้นะครับขอบคุณนะครับขอหมายเลขหนึ่งนะ
ประชาชนหมายเลขหนึ่ง
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวพี่น้องชาวถนนคนเดินเทศบาลนครอุดรธานี
อ๋อสวัสดีครับขอบคุณนะครับ มีนโยบายการศึกษาฝากไว้หน่อยนะครับ
ลอยกระทงเหรอครับ
ถ้ายังอายุยังไม่ถึงไม่เป็นไรฝากบอกคุณพ่อคุณแม่
ถนนคนเดินเท่าไหร่ละ
อ๋อขอบคุณมากจ้ะ
ดูถนนคนเดิน
ได้สิได้ได้สิ
คุณทิมพิธาลิมเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกลครับ เป็นผู้ซอยหาเสียงของคณิสรขุริลังผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งครับ
ครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
ประชาชนหมายเลขหนึ่งครับมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีชาวถนนคนเดินครับวันที่
อืม
24 พฤศจิกายนนี้ครับไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงครับเปลี่ยนอุดรไปน้ำกันครับเปลี่ยนอุดรให้ก้าวหน้าเปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกลให้อบจรับใส่ประชาชนครับพี่น้องครับพี่น้องชาวถนนคนเดินที่รักและเคารพครับ
ไม่มีมือ
มือนี้คุณทิมพิธานะครับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ผู้ซอยหาเสียงครับเอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งพรรคประชาชน
แป๊บนะคะขอโทษ
วันที่
เอา
24 พฤศจิกายนครับ
มันแทงอ่ะ
ไปใส่สิทธิ์ออกเสียงกันครับ
ไม่หาย
เลือกตั้ง
เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวรอไปมาแล้วนะ
นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งครับพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งต้องขอโทษพ่อค้าแม่ขายนะครับอาจจะกีดขวางนะครับการจราจรนิดนึงนะครับแต่โดนๆมาเทือนึงครับขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณจ้า
เบอร์นี้พิธาลิมเจริญรัตน์นะครับพิธาลิมเจริญรัตน์ ผู้ซอยหาเสียงคณิสรขุริลังพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งครับมาเยี่ยมมาหานะครับเอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ว่าไงครับ
เพื่อนรักขอบคุณครับ
โอเคจ้าขอบคุณนะจ้า แจกได้แจกให้หน่อยไม่มีมือ
ครับ เอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
มาถึงหม่องเลยครับถนนคนเดินจังหวัดอุดรธานีของเทศบาลนครอุดรธานี
ครับขอบคุณนะครับ
คุณพิธามีความตั้งใจนะครับมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะแม่ค้าพ่อขายนะครับแม่ค้าพ่อขาย
มาเลยครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงค้าขายดีบ่ร่ำรวยบ่นะครับคุณทิมคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ขอบคุณนะคะจ้า
เอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ซอยหาเสียง
โอเคครับ
นายกอบจผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชน หมายเลข
ขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณมากครับ
ประชาชน หมายเลขหนึ่งครับ ยางเลยครับยางครับยาง
โอเคจ้า แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ภาษาอีสานครับเดินแปลว่ายางครับเอายางครับยางยาง
ภาษาอีสาน
ถอยยาง
ยางภาษาอีสานมาแล้วครับ
ยาง
อะไรนะครับ
กลัวคุณทักษิณไหม
อ๋อไม่กลัวอยู่แล้วครับ
โอ้ยแม่ใส่ยังไงลูก
เอาเบอร์มาบอกครับ
โอ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เจริญรัตน์เอาโตมา
กินข้าวต้องเบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่งพรรคประชาชนครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
วันที่24 พฤศจิกายนครับเอายางครับ ยางครับ เดินครับแปลว่าเดินครับยาง
ภาษาอีสานมาละคำนี่ยาง ยางโอเคขอบคุณครับ
มือนี่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
ขอบคุณครับ
อดีตหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไก่เป็นผู้ซอยหาเสียงคณิสรขุริลังผู้สมัคร
โอเคจ้าขอบคุณนะครับ
หมายเลข
ขอบคุณค่ะยายสวัสดีถ่ายรูปไหมมา
เอา
ถ่ายให้
มาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกระวังนะครับอย่าต่ำของเพิ่นเด้อ ขออนุญาตพ่อค้าแม่ขายนะครับมือนี้อาจสี
ขอนิ้วหนึ่งได้ไหมแม่
จรติดขัดนิดนึงต้องซี่นิ้วซี่
เพราะว่าผู้สมัครได้หมายเลขหนึ่ง
ต้องชู
ถ้าชูสองนิ้วไม่ได้ เอาได้เลยมาเลย
ครับ ขอบคุณหลายๆ
เรียนที่ไหนครับ
ขออนุญาตขอโทษพ่อค้าแม่ขายนะครับ
อ๋อเหรอ
การจราจรอาจจะติดขัดนิดนึงขนาดพี่น้องเขาไปงานลอยกระทงอีกเคิงนึงเลยนะครับ
นี่ไปเล่นกีฬามา เตะบอลเหรอ
ตอนแรกที่
โอเคได้ลูกมาครับ
แผนที่จะไป
ชื่ออะไรเหรอ
กระทงใจย่านพิษเลือกตั้งครับสีได้ใบเหลืองใบแดงก็เลยตัดสินใจว่าไปกันครับคุณทิมก็เลยบอก
ขอบคุณ
ยามพี่น้อง
ขอบคุณมากครับ
คนเดินนี่ละเอาโตมาหาเอานามาเจอ
ขอหนึ่งนิ้วได้ไหมคะ
ทิมพิธาครับมาหอดถนนคนเดินด้วยตัวเองครับ มายางเองครับเพราะว่าเป็นคน
เพราะว่าของเราได้เบอร์หนึ่ง เบอร์สองของคู่แข่ง เอาไว้ชนะก่อนแล้วค่อยมาชูสองนิ้ว
ครับ
โอเคหนึ่งสอง
สวัสดีครับ
โอเคจ้า
ไม่มาหรอคะ
นี่เลย
นี่เบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยครับาแล้วเมื่อกี้ถ่ายอยู่
เข้ ไม่เป็นไรขอให้
โอเค
ได้
ได้ไหมคะ ขออนุญาตได้ไหมคะ
ไปร่วมพลังกันนะครับไปร่วมพลังของนักประชาธิปไตยของคนที่เป็นประชาธิปไตยฝากฟังประชาธิปไตยกันครับ
1 2 3โอเคครับ
ขอเชิญพี่น้องครับไปใส่สิทธิ์ออกเสียงกันครับให้คะแนนถล่มทลายเลยนะครับพี่น้องครับ ให้คะแนนถล่มทลายเลยครับพรรคประชาชนพรรคประชาชน พรรคประชาชน
เดี๋ยวก่อนนะคะเบอร์หนึ่ง โอเคค่ะ
เรา เราต้อง
สอนนะคะคณิสอน
ไม่ส่งกูส่ง โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ
นี่คุณ
สวัสดีครับค้าขายดีๆนะ
หาพ่อแม่
เข้ามาเลยครับ
เจ้าจังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะพี่น้องพ่อ
ขอนิ้วชี้นะครับ
ขายอยู่ถนนคนเดินแห่งนี้ครับพ่อค้าแม่ขายอยู่ถนนคนเดินแห่งนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์มาถามข่าวถามข้าวเพียงใดขายของดีบ่เศรษฐกิจดีบ่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมพ่อแม่พี่น้องเลือกไปว่าไงล่ะครับ จนมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้องครับ
ถ่ายกับน้อง
แต่ปรากฏว่าพี่น้องหลายคนอกหักครับอกหักพอเห็นพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณมากครับ
เนื่องจากว่ามีหมู่ผู้หนึ่งครับผิดสัจจะวาจาครับผิดสัจจะวาจาพิธาเลยเจริญรัตน์เลยจัดตั้งรัฐบาลบ่ได้
โอเคจ้าขอบคุณจ้า
คุณยายอยากจับมือ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
แทนนิดหน่อยนะครับขอจับมือจับมือถือแขนกอดกันได้นะแม่เด้อ
อ๋อขอบคุณมากขอยกบ้านนะ
กอด
ขอบคุณนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
พิธาลิมเจริญรัตน์ครับ มือนี่พิธาลิมเจริญรัตน์ผู้สมัครหน้าผมเป็นผู้สมัครผมเป็นผู้สมัครเนาะ ผู้ซอยหาเสียง ผู้ซอยหาเสียง
รออีก9 ปีรออีก9 ปี
ผู้ซอยหาเสียงคณิสรคุริลั่งนะครับผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งครับ จับมือถือแขนกอดก็ได้นะครับ จับมือถือแขน กอด
อ๋อมาเดี๋ยวถ่ายให้
ก็ดีครับ
เดี๋ยวผมถ่ายกลับเข้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กอดกับ
สงสารโอ้น่ารัก
ครับ
เห็นยังครับโอเค นี่นะหนึ่ง แจ็ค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 โอเคขอบคุณครับโหน่ารักมากเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ยางครับพี่น้องยาง
สวัสดีครับ
ยางก่อนเด้อครับระวังหลังน้ำเด้อ
อะไรครับ
วันนี้ผมทำผลงาน
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับถ่าย มาถ่ายด้วยกัน ให้ใครถ่ายให้ไหม โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ศิลปะ
คุณพิธาลิมเจริญรัตน์ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
เชิญครับเชิญครับมาแล้วมา
ว่าไงลูกว่าไงครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
เชียร์นะคะ
ขอบคุณมากครับลูก
ครับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ครับ
ไม่ไปลอยกระทงเหรอวันนี้
เอา
ไปยังครับ
เอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกครับ คุณทิมพิธาลิมเจริญรัตน์ครับ
ครับโอเคครับโอ้ขอบคุณมากครับฮักเหมือนกันครับ เอาฮักอีหลีเอาฮักแบบอีสานเลยจะเอาฮักแบบภาษาฝรั่ง ฮักแบบภาษาฝรั่งก็แปลว่ากอดนะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคจ้า
ผู้สมัครนายกอบจคณิสรเบอร์หนึ่งนะครับ
กล้องอยู่ในไหนครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวถนนคนเดินแวะมาเยี่ยมมาเยียนพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ร่ำรวยนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านออกไปเลือกตั้งนายกอบจกันและที่สำคัญนะครับ วันพรุ่งนี้5 โมงเย็นเป็นต้นไป